สวัสดีครับ มาเที่ยวบ้านนาแก มาเบิ่งหนังปะทะหมอลำซิ่ง เอา เดี๋ยวชมบรรยากาศในวัดงานไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้กำลังย่างเข้ามาที่จอหนัง
สควีค โทษที ทำดีแล้ว
โอ้
หนังกลางแปลงนะครับ
หัวใจใหญ่มาก ดูแล้วสูบฉีดได้ดี แล้วเธอออกกำลังกายยังไงบ้างเหรอ
ใจเย็น ไม่ต้องกลัว บอกแล้ว มีพวก นี่คาโนปี้
ไซคลอปซูมดูเป้าหมาย
ระบุไอดีไม่ได้ เห็นอยู่กับลูกหมูห้าตัว
เด็กเวร
ไม่รู้นี่จะมีคนหรือเปล่า
ไม่รู้ไอดีมีเด็กสิงด้วย
เจ้าคาโนปี้นี่สุดๆ
ไม่เกี่ยว อย่าพลาดจริงได้
ขอกองหนุนทางอากาศ ระยะสุ่มเสี่ยง อย่าเพิ่งยิง
คือใคร
เบาเร็ว
เป็นแฟนฉันเองแหละ โอเคไหม
แล้วนี่คบกันนานหรือยังเนี่ย
เมื่อมองแสงของดวงเดือน กลับมายังไม่เจอ เหลือเดือนเอาไปพอก่อน มันยังลอยลอยมาครับ บอกว่าเจ้าของหู อันยงสาวของสมัย มันโยตาเลย เอาสูงก้อย โอ้ สาวเขาหลายเด้อ สาวยโสคือกันครับ สาวพิบูลคือกันเนาะ เอาน้ำแกงครับกันเหรอ สาวยโสโอ้ย มาหากินครับ โอ้ย เด้อนะ ต้องสาวน้ำมันเอง ให้กันดอก บอกเป็นเพียง น้ำยังหา มันก็ได้เป็นสิ่งที่ก็บอก ตึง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  ได้แต่บอกอย่างกัน บอกให้เห็น เห็นยังไงนะ การของเราแค่ต้องสนสน มองสาวมาใหญ่ แต่ใจเออใจเป็นจริง ฟังเพลงสติยังไหว ว่าสวยเข้าวันยากา ปากที่เรายิ้ม บัดยิ้มลงมา ตายในสิ่งไม่หลับ ตายในสิ่งไม่หลับ ผู้ใดที่ทำดี สาวเอ๋ยผู้สาวอย่างสวยทอง โอ้งามแท้อีหลี สาวงามลูกทำน้ำสี ปากอีหลีหรือสีบ่ได้ อยากรู้เลย ผมเป็นเคยสาวมาใหม่ มายอมสาวงามที่ไหน อยากทำกันที่ไหนเรื่องยันยอร้อนมาบอก
ไปหัวหน้าอยู่หน้าบี มอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดี หยอกกันอยู่ดี ลงแล้วสะเทือนใจ โทรหาอ้ายบ่ ได้ก็บ่ดี เห็นเมื่อเธอน้องแห่งคิดวุ่นวาย มีคนเขาบอกว่า สัญญาเอา สัญญาเอา เสียงนก หัวใจให้ไอ้มาเยี่ยมได้บ่น้อง รอเพื่อพอได้ จะอยู่หรือไปก็ยังไม่ได้ ยังว่าให้น้องมาได้สาวคนหลายใจยังไงบ้านสาวคนหลายใจยังไง เอาบอลเอาบอลก่อนเลย ค่ะ อย่าเฝ้าตีดี อย่าเฝ้าหย่อง ลุงป้าให้ว่าหลานฝากไว้อีกสักคนหนึ่งกันแล้วกัน รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกับสองคนเฮาใหม่นะครับ เดี๋ยวช่วงเวลาช่วงต่อไปนะครับ นำพาทุกท่านนะครับ พบพ้อกับศิลปินในดวงใจและใครหลายๆ คนนะครับ ช่วงนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ส่งมอบนะครับ เวทีให้กับนะครับ ศิลปินรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยครับผม
ชีวิตลุงโลสักโลเป็นกันของเด่นมาเป็นหากิน เป็นของนาเกิดมาวันนี้ต่อสู้หากิน เป็นเด็กกันดา ทำไร่ทำนา ทำมาทำนา ตามธรรมชาติ ของคนอีสาน จากบ้านลาทุ่งเข้าหางาน ในบ้าน กลับบ้านทำนา งานไม่เป็นหลัก คนนายจักเลือก ลาบ่อยเอาเหลือ เด็กไม่ หอบความสงสาร น้ำตา น้ำตา ชีวิตลอยทาง หนุ่มเมืองร้อยเกิน สาวเลยไม่แคร์ พ่อแม่จึงยอม เกิดมาลำบาก หากินหากิน เพราะความยากไร้ จำใจเดินต่อสู้หาเงิน เพื่อเลี้ยงชีวา น้องเคยตำรวจ ไม่หวงว่าเด็ก เป็นนักร้องฟ้า โลกไม่อำนวย ดวงไม่นำพา พ่อแม่พา กำลังคงดี ไม่ตา คนเดียว สิ่งให้เป็นอาจารย์บงยืนยังไม่ ผมลงสิ่งดีกลับมาอีกที ในแบบลำเพลิน นักเขียนคนใหม่ ดวงใจยืน ผมยืนยืน มาเกิดขึ้น อาจารย์พิจิตร จึงชวนเชิญ ฟังแบบเพลินเพลิน และมีคำเตือน รุ่งโรจน์เพชรธงชัย ใจ เศร้าหน่อยอาจารย์เนาะ สวยๆ เลยเนาะ ตบมือเจ้าของแน่ โอ้ ตบอยู่ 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 ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ โอ้ ดีใจครับ พี่น้องยังคิดฮอดคิดถึงรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยกันอยู่ ครับ สิ่งหนึ่งผมรุ่งโรจน์ ธงชัย การการ ท่านเจ้าอาวาสครับ ขอบคุณท่านนายก ขอบคุณท่าน ปปล. ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอบคุณหมู่พวก ไปใส่นอ มาแถวสะพานลอยแดงเซี่ยวกันนะครับ ลูกชายเป็นพยาบาลตัว ไปขายของพ้อกัน เลยเป็นหมู่กันครับ เป็นเสี่ยวกัน ว่าหันหมอก็ทอดซี้นแห้งกับข้าวเหนียวมาให้อยู่ ไปใส่บุญละ ขอบคุณท่านกำนันครับ ขอบคุณท่านนายก ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเนาะ ยังผมบ่ได้ไล่ชื่อไปเบิดเด้ <laughs> เดี๋ยวก็บ่ฮู้จักเนาะ มาจากไหนครับ โอ้ ได้ชีวิตรวดเนาะ ได้ เอาตอนถ่ายๆ เนาะ พอบางหันพ่อลองไปแล้ว โอ้ย พี่ลองไปแล้วนะ อย่าว่าพ่อ มีบ่ล่ะ จักซาววะ ผัวบ่ให้มาดิ มาจักซาวกันนะ แบ่งร้อยก็ได้ ตัวก็บ่แบ่งซาวก็ได้ เขาอ่านนั่นแหละครับ ย้อนหลังข้างอดีต 2728 เนาะ เจ๊แรกหลังน้อยจัดเนาะ โดนอยู่เลยครับ พี่น้องยังคิดฮอดคิดถึง พี่น้องทางนาเลียงก็มาตัวพวกนี้ ทางนาเลียงมาหลายอยู่ จะบอกลำเด้ออาจารย์ ผมบ่ทันได้ฮอดไสอยู่วะนะ โอ้ครับ โอ้ย ขอบคุณครับ ผัวมานำบ่ ผัวมานำบ่ ผัวบ่มา บ่มาก็บ่หยังดอก มาแลงเมียเฮียนนั่นล่ะ บ่มาแลงเมียเฮียนแล้วจะไปยุ่งเรื่องเด้อ ขอบคุณหลายนะครับ หนึ่ง สอง สาม เลยเศร้าเดี๋ยวเนาะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันให้กับบ่ว่าดอก ดีใจครับ ขอบคุณท่าน ปล. ขอบคุณเสี่ยวกัน ขอบคุณลูกชายหลานเป็นพยาบาลเนาะ พอเรากับเป็นเสี่ยวกับผมเลยไปขายของพ้อกัน เพราะถ้าจ่ายเงินอยู่แล้วแม่งสิจ่ายมื้อนี้ เขามานั่นแหละ ชีวิตตำรวจบอลเจ้าพ่อพระลานชัย พบรักบุญไฟยโสธร พี่น้องทางนาเยียนายมก็มาครับ ผมมาลำไปไกล ไปสีหาเทียลำอยู่ในวัด มื้อนี้มาอีก เห็นหมอลำรุ่งโรจน์ปะนะ อาจารย์หมอลำ อาจารย์ดนตรีก็อยากเห็นอยู่กัน บ่พอโดนแล้วมันว่า อาจารย์เนาะ ย้อนหลังงานก็ดี 2728 ห้องให้เสด็จแค่เนี้ย เสียหลักรวมแล้วหลายสิบปี มื้อนี้เป็นบุญเดือนสี่เนาะ ขอบคุณท่านแม่ค้าทั้งบุญล่ะ เป่าลำโดนอาจารย์เนาะ เป่าลำเป่าแล้วเป่าเนี่ยไก่ เอาศูนย์ เอากี่ ไม่ได้ลำเพื่ออาจารย์เนาะ จะหาวแล้วเพื่อเราอาจารย์ จะหาวแล้วอาจารย์คนนี้ เอาเป็นละเมิดแบบเราขอบคุณหลายครับท่าน เลยครับ ผมมีน้ำมูกเลย มาเลยครับ ค่าดอกแป้งแพงเงินน้อย หากถึงใจคนคอยอ้ายขอร้องให้น้องตื่น ถือว่าเป็นเงินยืมมาปองดอง ส่องแสงเบาทั้งสองขาพอแน่ดอก ไปทำร่างกายน้อง จะมาคานี้ ลานางเอ้ย ย่านตำตำมันคอน เสียงบ่ทันมา อันนี้เอาเสียง เฮ้ย ทัน เขาจะ 120 แล้ว รอ 20 แล้ว โอ้ โอ้ อะไรครับ ข้างนี้ก็มันดัง ขอแต่เงินเอาล่ะเนาะ พอมากินเหล้าหลายปีแล้วนี่ 5-6 ปีแล้ว หลายเนี่ย อ้าว ว่าอยู่เดียวครับ ผู้หลัก ผู้หลัก อ๋อ นางเอกหมอลำตัวนี้นะ โย